สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่โครงการบ้านกลางเมืองลาดพร้าว 87 นะคะ อยู่ตรงถนนลาดพร้าวค่ะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ อยู่ไม่ไกลกับทางด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ แล้วก็สำหรับใกล้ๆโครงการนี้นะคะ ยังมีทั้งร้านค้าร้านสะดวกซื้อร้านอาหารรายล้อมมากมายเลย อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์รามคำแหงค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับสถานศึกษานะคะ อย่างมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตหัวหมาก แล้วก็มหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยค่ะ ส่วนด้านในโครงการนะคะ เรามีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ โดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงเลย มีการผ่านเข้าออกนะคะ โดยใช้ระบบคีย์การ์ดค่ะ มีส่วนกลางนะคะที่เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นเนี่ยให้กับลูกบ้านได้ใช้บริการกันอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับตัวบ้านนะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาอยู่ด้านหน้าบริเวณตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านเลขที่ 580/102 ค่ะ เป็นทาวน์โฮม 3 ชั้นนะคะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 20.4 ตารางวาค่ะ มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ ด้านหน้าตัวบ้านจอดรถได้ 1-2 คันค่ะ ส่วนสำหรับด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอกับบริเวณห้องโถงค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดทำนะคะ เป็นโซนห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นได้ค่ะ เรามีการ built-in นะคะ เป็นชั้นวางของชั้นวางทีวีค่ะ ตู้โชว์ต่างๆ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางโซฟาได้ถึงขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็สำหรับลึกเข้ามาด้านในอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีห้องใต้บันไดค่ะ ซึ่งมีขนาดที่กว้างพอสมควรเลยนะคะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดเก็บของต่างๆได้ค่ะ รวมไปถึงแล้วนะคะ ชั้นล่างก็จะมีห้องน้ำค่ะ ซึ่งมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยใช้อาบน้ำไม่ได้นะคุณผู้ชม ลึกเข้ามาด้านในค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางได้เลย เป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ขนาด 4-6 ที่นั่งค่ะ สำหรับโซนห้องครัวค่ะ มีประตูกั้นนะคะ เพื่อป้องกันเสียงและกลิ่นรบกวนค่ะ เรามีการ built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งเคาน์เตอร์ค่ะ ตู้เก็บของซิงค์ล้างจาน แล้วก็จะมีชั้นค่ะที่สามารถเก็บของได้นะคะ เป็นตู้นี่สวยงามมากๆเลยค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านหลังนี้ค่ะ เรามีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการปูพื้นทำหลังคาค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดทำนะคะ เป็นโซนครัวไทยเพิ่มเติมได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะมีทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยขึ้นไปชมชั้น 2 กันค่ะ สำหรับบริเวณชั้น 2 นะคะ จะมีห้องเก็บของให้ค่ะ อยู่บริเวณใต้บันไดค่ะ พามาชมห้องบริเวณชั้น 2 ค่ะ เป็นห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ เต็มพื้นที่บริเวณชั้น 2 เลยค่ะ คุณผู้ชม เรามีการจัดวางนะคะ เป็นเตียงนอนค่ะ ขนาดใหญ่เอาไว้ให้นะคะ มีการ built-in ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ มีทั้งชั้นวางทีวี ตู้วางของต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้ด้วยความพิเศษของห้องนี้ค่ะก็คือจะมีประตูบานสไลด์นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเดินออกไปค่ะ เป็นระเบียงด้านหน้าตัวบ้านได้นะคะ สามารถรับลมแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็จะมีห้องน้ำค่ะอยู่ภายในตัวด้วยนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน มีการกั้นแบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับชั้น 3 ของตัวบ้านหลังนี้ค่ะ จะมีทั้งหมด 2 ห้องนะคะ ห้องแรกค่ะก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถจัดทำค่ะเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกภายในบ้านได้เลยนะคะ เรามีการ built-in ไว้ให้แล้วเช่นเดียวกันค่ะ มีเตียงนอนขนาดใหญ่นะคะ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ และแน่นอนเลยว่าก็จะมีนะคะ ประตูบานสไลด์ขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเดินออกไปนะคะ สู่พื้นที่ระเบียงด้านหน้าตัวบ้านได้เช่นเดียวกัน ความพิเศษของห้องนี้ค่ะก็คือจะมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวด้วยนะคะ มีการกั้นแบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และอีกหนึ่งห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของชั้น 3 นะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดทำค่ะเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านก็ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะจัดทำนะคะเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆค่ะ อาทิเช่น ห้องทำงานห้องแต่งตัวหรือว่าห้องพระค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านกลางเมืองลาดพร้าว 87 เริ่มต้นที่หน้าเดอะมอลล์บางกะปิ ขับตรงไป 1.6 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยลาดพร้าว 101 ขับตรงไปอีก 1.9 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ลาดพร้าว 101 ซอย 39 จากนั้นขับตามทางไปอีก 650 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management ช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และช่องทางของ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมาย ให้คุณได้เลือกรับชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับ EP หน้านะคะ พวกเราเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ